ซิน ฉันจอดรถแกไว้ที่ร้านอาหารที่เราไปกินบ่อยๆอ่ะ เลิกงานแล้วแกไปเอารถที่นั่นนะ กุญแจฉันฝากไว้ที่แคชเชียร์ให้แล้ว
เดี๋ยวนะ แล้วทำไมแกไม่ขับมาให้ฉันที่บริษัทล่ะ ช่วงเย็นฉันต้องใช้รถนะเว้ย
โธ่แก ก็ฉันดื่มมาแล้วนี่นา แกให้ฉันขับรถได้ไงเล่า นะนะ แกไปเอาให้หน่อยนะ
นี่เป็นกุญแจรถครับ คุณซินจะเข้าไปนั่งในร้านก่อนไหมครับ
ไม่ล่ะ ฉันแค่แวะมาเอารถอะขอตัวก่อนนะ
คุณซินครับ งั้นผมรบกวนคุณซินช่วยชำระบิลนี้ให้ด้วยนะครับ
34,000นี่ไม่ใช่บิลของฉันนี่
คุณซินจำเพื่อนสนิทคุณซินได้ไหมครับ ที่คุณซินอนุญาตให้เขาใช้ member ได้ครับ อันนี้เป็นยอดที่เขาค้างชำระไว้ครับ
งั้นก็หักจากบัตร member ฉันได้เลย
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณซิน คือบัตร member ของคุณซินเนี่ยไม่มียอดเงินให้หักแล้วครับ
ฮะ เป็นไปได้ไงอะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วฉันเพิ่งเพิ่มวงเงินไป50,000เองนะ
คือช่วงนี้เพื่อนของคุณซินมาใช้บริการที่นี่ทุกวันเลยอะครับ
งั้นสแกนจ่ายแล้วกัน
ได้ครับ คุณซินสามารถสแกนจากใบเสร็จตรงนี้ได้เลยครับ
เรียบร้อยละ
ขอบคุณมากครับ
โถแก ก็ฉันดื่มไปแล้วนี่นา แกให้ฉันขับรถได้ไงเล่า นะนะ แกไปเอาให้หน่อยนะ ซิน เลิกงานแล้วแกรีบกลับบ้านนะ ฉันรอแกอยู่ ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้แกด้วย
ได้ แกรอไว้เลย เดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
สุขสันต์วันเกิดนะเมย์ พวกแกเต็มที่เลยนะ เอาโชว์ เอาซิน ทำไมแกเพิ่งมาเอาป่านนี้อ่ะ เครื่องดื่มของพวกเราหมดแล้วอ่ะ แกช่วยออกไปซื้อให้พวกเราหน่อยสิ
นี่แกยังมีหน้ามาใช้ฉันอีกเหรอ ขับรถฉันจนน้ำมันหมดแล้วทำไมแกไม่บอกฉัน
โถซิน ก็ฉันลืมนี่นา
แล้วพวกนี้เป็นใครกันอะ
อ๋อ พวกเขาเป็นเพื่อนฉันเองแหละ เดี๋ยวฉันแนะนำให้รู้จัก
ไม่ต้อง นี่เธอคนนั้นอะโซฟาเขามีไว้นั่ง ไม่ได้มีไว้เหยียบ ถ้าเธออยากจะเหยียบแล้วก็กลับไปเหยียบที่บ้านเธอนู่น นี่มันบ้านฉัน ไม่ใช่บ้านเธอ กรุณาเข้าใจแล้วลงมาด้วย
นี่ซิน ทำไมแกต้องพูดกับเพื่อนฉันแบบนี้ด้วยอ่ะ แกกำลังหักหน้าฉันอยู่นะ
แกกับเพื่อนทำบ้านฉันเละเทะขนาดเนี้ย ฉันไม่มีสิทธิ์พูดอะไรเลยหรือไง
ทำไมแกพูดจาไม่น่าฟังเลยอะฉันเองก็จ่ายค่าเช่าบ้านปะ
เป็นเพื่อนกันยังไงเนี่ยต้องจ่ายค่าเช่าบ้านให้อีกโอ้
นั่นดิเพื่อนแบบไหนเนี่ยไม่ใจเลย
หุบปาก แกบอกว่าแกจ่ายค่าเช่าบ้านให้ฉันกันเหรอ ฉันจำได้ว่าแกเคยช่วยฉันออกค่ากับข้าวแค่1,000 บาทเองนะ ยังมีหน้ามาบอกว่าจ่ายค่าเช่าอีกเหรอ แล้วไอ้ที่แกกินอยู่กับฉันไหนจะค่าเสื้อผ้าเครื่องสำอางที่แกใช้ของฉันอีก มาอยู่ทีแกก็มาอยู่เป็นปีแล้วอะค่าน้ำค่าไฟแกยังไม่เคยช่วยฉันออกเลยสักบาท และไอ้ที่มันพาพวกเธอไปกินไปเที่ยวเนี่ย รถมันก็รถของฉัน เงินที่ใช้มันก็เงินของฉัน ฉันยอมขนาดนี้แล้วอะยังหาว่าฉันไม่ใจอีกเหรอ
ซิน แกหยุดพูดได้แล้วนะ เท่าไหร่แกว่ามาเลย เดี๋ยวฉันจ่ายเอง
ได้ ค่าเช่าบ้าน1 ปีก็60,000 บาท ค่าน้ำค่าไฟ18,000ค่ากินและค่าเสื้อผ้าเครื่องสำอางที่แกใช้ของฉันเนี่ย1 ปีอย่างน้อยมันก็ต้อง50,000 up แล้วก็บัตร member ที่ฉันเพิ่งเพิ่มวงเงินไปอีก50,000แถมยังทิ้งบิลให้ฉันจ่ายอีก34,000ขับรถฉันจนน้ำมันหมดแล้วไม่เติม แกก็น่าจะรู้นะ ราคาน้ำมันตอนนี้มันแพงแค่ไหนอะฉันคิดแก5,000คงไม่มากเลยใช่ไหม รวมๆแล้วก็217,000 บาท จ่ายมาสิ
โธ่ซิน แกก็รู้นี่ว่าตอนนี้ฐานะการเงินฉันเป็นยังไงอะฉันมีตังค์จ่ายให้แกที่ไหนเล่า
ไม่มีใช่ไหม ก็ไม่เป็นไร แกเองก็มีเพื่อนนี่ ก็พวกนี้ไง ให้พวกมันช่วยแกจ่ายสิ
เออพวกเรายังมีธุระต่องั้นพวกเราขอตัวกลับก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน ถ้าวันนี้ไม่เก็บกวาดให้สะอาดแล้วก็ห้ามไปไหนทั้งนั้น แกจำไว้ดีๆนะ ทั้งหมด 217,000 บาท แกมีเวลาแค่3 วัน ถ้าแกหามาจ่ายให้ฉันไม่ได้ ก็เตรียมตัวรับหมายศาลแล้วก็หาทนายรอไว้ได้เลย ไปสิ